ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีมังกรราศีกุมราศีมีนหรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีกุมลัคนาราศีมีนใน5เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะก่อนไปรับฟังดวงแนะนำให้เช็คลัคนาและราศีเกิดก่อนว่าท่านเกิดในลัคนาและราศีใดตามตารางและช่วงวันเกิดที่ปรากฏในคลิปลัคนาเช็คจากเวลาเกิดราศีเช็คจากวันที่เกิดเพื่อกำหนดลัคนาและราศีได้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนดาวราหูย้ายใหญ่ในรอบวงโคจร 18 ปีเตรียมรับผลกระทบดีร้ายภัยธรรมชาติอุบัติเหตุใหญ่สงครามปะทุ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดวงเมืองและดวงโลกจะมีผลอย่างไรใน5เรื่องสำคัญของแต่ละลัคนาและราศีเกิดบ้าง ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนามังกรหรือราศีมังกรดวงในเดือนพฤษภาถึงมิถุนาจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีแต่ยังไม่ได้ตามที่หวังเรื่องหนี้สินยังคงเคลียร์ไม่ได้ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้คนในที่ทำงานจะเมตตาเอ็นดูและ support อาจจะมีแรงกดดันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะ ส่วนใครที่กำลังหางานอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเมตตาจะได้งานเร็วๆนี้และอาจได้เพื่อนร่วมงานดีส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือหากยังไม่เคยตรวจพบให้ไปพบแพทย์หากมีอาการและให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยปวดหลังปวดกระเบนเหน็บ ส่วนในเรื่องของโชคลาภจะมีโชคจากคนที่เขารักและเมตตาเอ็นดูเราส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือผิดใจกันเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กันส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำงานทำมาหากินการเงินโดดเด่นกับการงานดี ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนากุมหรือราศีกุมดวงในเดือนพฤษภาถึงมิถุนาจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมีความเครียดแต่ก็จะผ่านไปได้มีคนช่วยเหลือจุนเจือส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้อย่าคิดจะออกจากงานเพราะจะหางานได้ยากสัมภาษณ์ไม่ค่อยผ่าน ส่วนใครที่กำลังหางานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานช้าแต่ได้ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดน้ำเหลืองความดันสูงและความดันต่ำส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ด้วยดีพัฒนาแบบก้าวกระโดดหากในกรณีที่มีปัญหาอะไรอยู่ก็จะเคลียร์กันได้ไวส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำงานทำมาหากินหาเงินอาจจะมีคุยบ้างแต่อย่าเพิ่งปักใจรักใคร ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนามีนหรือราศีมีน ดวงในเดือนพฤษภาถึงมิถุนาจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีและมีคนช่วยเหลือ support การงานก็จะหนุนทำให้การเงินดีส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้อย่าขาดลามาสายอาจจะโดนเพ่งเล็งได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบ มีอาการชาตะคริวกินบ้างในบางครั้ง ส่วนในเรื่องของโชคลาภจะมีโชคจากคนที่เขารักเรา ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้หากเจอกันบ่อยความรักก็จะมั่นคงมากขึ้น อาจจะมีบางคู่ที่การงานกำลังมาแรง จึงทำให้ต้องห่วงอนาคตมากกว่าเรื่องความรักอาจทำให้มีปัญหากันได้ควรแบ่งเวลาให้ถูก ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่แนะนำให้รีบมีความรักเพราะมีความรักแล้วการเงินอาจจะรั่วแนะนำให้หาเงินก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่าครูเริ่มต้นที่2ใบแดงเท่านั้น ค่าครูส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่าย จะนำไปเป็นค่าอาหารของน้องหมาและน้องแมวจร หากผิดพลาดประการใดในคลิปนี้แม่หมอต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณค่ะ